กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมชลันเฟิร์สจะเรามาเปิด skin ซองควาง Main of Hope ที่เขาว่ากันว่า skin ปืนเนี่ยดีมากและชุด
L C O P mail.
ที่แสนจะสวยถ้าดูเพชรวันนี้จะเป็นยังไง แล้ววันนี้เราจะมาแกล้งกัปตันด้วยนะทุกคนนะ ไปดูกัน เออ ทุกคนอ่ะก็ได้แบบห้าอันแล้วอ่ะเออทำไงดีอ่ะก็รับสิครับเออ โอ้โหเท่ทุกคนดูที มาต่อไปพี่มอสเอาชุดอะไรอะไรอีกนะอันนี้หรอ
เออใส่ชุดชุดทรชนตัวลาลาโล
ไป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 เรามาแต่งตัวเข้าเซตเดี๋ยวมาดูกระเป๋าด้วยกระเป๋ากระเป๋าอันไหนนะนี่หรอโคตรสวยเฮ้ยเป็นกระเป๋าแบบยังไงแบบตู้ตู้ธนาคารอะเก็ตใช่ไหม
เฮ้ย
ชุดโคตรเท่มึงมึงเห็นกระเป๋าปะกระเป๋าเท่
พี่ผมก็มีอะพี่ป่ะอะไรงั้นอะ
เฮ้ยเอ็งก็ซื้อหรอไหนดูดีน้องเข้ามาดี
เป็นยังไงอะพี่ไส้
เย็นเคฝาแฝดไอสัตว์เอ้ยตาไฟด้วยว่ะเอ้ย
มาดูดิดูดิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนึงไม่มีว่ะ
มีคนไม่พวกกันโหลแล้วลูกซองเองอะลูกซองเองอยู่ไหนลูกซองเองอยู่ไหน
เข้า ลูกซองเหรอลูกซองนี่ไงลูกซองเป็นไง
โอ้ดูดิลูกซองก็เหมือนกันชุดก็เหมือนกันทรชนคนปล้นโลกดูดิครับ
เออ
อะไรเอ่ยไปเข้าพวกถามจริง
เอออะไรอะอะไรเอ่ยเข้าพวกอะเออ
อะไรเอ่ยครับผมอะไรเอ่ยไปเข้าพวกฮัลโหลถามจริง
นั่นสิ
ไม่เข้าทั้งชุดทั้งลูกซองลูกซองก็คนละ skin กัน
เหมือนกับกูแค่สัตว์เลี้ยงกับมึงอะกัปตันน้องรัก
<laughs>
เฟิร์สมาอยู่พี่เฟิร์ส
พี่อยู่ไหนอะ
เออ
แล้วนี่เดี๋ยวผมขอ
เอ้า
เฮ้ย
skin
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนพี่มอสก่อนนะ
โอเค
เฮ้ยเอาถูกแล้วสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่
เฟิร์สเพิ่มเพิ่ม
ไอ้เหี้ยชุดโคตรเท่เฟิร์ส
ดูดิ
เฟิร์สผิดปืน
มันพี่เรามากดท่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แบบ
เอ้ยมีท่าเหมือนกันด้วยวะโหลยันเค
อือหือ โคตรเท่อะ
ฝาแฝดว่ะ
เท่เกินอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเรา ทำไมผมต่างอย่างพวกคนเดียวเลยวะ
ก็ก็โทษทีอ่ะคนมีตังค์เขาก็ต้องเล่นกันอย่างนี้แหละ
เออ <laughs> อ้าวอ้าว
มาเฟิร์สเฟิร์สมันโตที่โต เคสเลเซอร์เขาบอกว่าห้ามให้วอไงบอกว่าห้ามให้วอไงเฮ้ย อ่าฮ่าฮ่า บอกให้ฝึกยิงหัวไม่มายิงหัวกูแล้ว มาดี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 ขอลองงัดหัวหน่อยดิอยากอยากโดนอยากแบบแดงเถื่อ
พี่ต้องงัดแบบยังไงอะเบาๆนิดนึงเฮ้ย
เบาๆเหรอเบากว่าเบากว่าเบากว่าดีเซิร์ตเหรอ
งัด เบาหรือแรงอะ
อุ้ย
โอ้โห
แดงเถือกหมดเลยอะดูดิ
นัดแรกก็ติดแล้วว่ะนัดแรกก็เอาอะ
ตอนแรกก็แดงเถือกแล้วอ่ะดูดิเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า
นัดแรกเขาก็แดงแล้วว่ะโอ้โห
เกินไปเปล่าแดงเถือกหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ฮัลโหล
เดี๋ยวผมคอยจับตาจับตูดยงห่างพี่นะ
เฮ้ยจะจะ
ไหนไหน
จะจะเฮ้ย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 กัปตันกัปตัน ฮะจะจะ
ชอบมาก
ปุ่มเฮ้ย
ปุ่มวิ่
โอ้โหโดนไอ้บอยเชี่ยเข้าหัวแล้วเมื่อกี้แต่มันโดนไอ้บอยหมดเลย
วิ่
นี่เจอน้องพี่ไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นลูกซองเล่นเล่นเสือ
เอาเหรอ
แต่ก็นั่นเดียวที่หัวนะแม่นกว่านะครับผมน้องผมโหดกว่านะ
เออ ก็บอกแล้วปล่อยให้เด็กมันโหม่ไปก่อนนะ
เออไงเออเด็กมันขี่โม ยังไงวะกัปตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งยิงทำไมกูบอกไอ้เพิ่งยิงไง
อืม
เนี่ยพอนี่เรากด R ป่ะกัปตัน
คือแบบ E E คลิก
ใช่ครับ
พอพอ
วางเพิ่ม R เลย
ไหน
อันนี้เหลี่ยมดูทรงนะพี่มอสเหลี่ยมดูทรง
เว้ย เอ้ยไอ้กัปตันเหลี่ยมผม ไอ้กัปตันเหลี่ยมผม
แหมไม่โมไม่ดูตัวเองเลยอะ
เฮ้ยเหี้ยนี่เหลี่ยมเว้ยมึงทีมใครเนี่ยบอกเฟิร์สทีมพี่
เอาละ เดี๋ยวโทษโทษโทษผมทีพี่ผมอยู่ข้างพี่แล้ว
ตายเลยวะ โอ้โฮแล้วเลือดเหลือเจ็ดสิบ
เหลืองเถือกเหลืองเถือกเหลืองเถือกไปดิหัว
กว่า
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สโชว์ดิโชว์ดิโชว์ให้เด็กมันดูดิ
ฮะ
โชว์ให้เด็กมันดูดิ
ถึง ใหม่ปะ
ไปไปเฟิร์สเฟิร์สเอาก่อนเลยทรชนคนปล้นโลกกระเป๋ามันเท่จังวะกระเป๋ามันใหญ่ดิ
กระเป๋ามันแบบเหมือนแบบเหมือนตู้เซฟอย่างเงี้ย
ใช่มันคือตัวเซฟโอ้โหไอ้วอลอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยมึงเล่นปืนกลเหรอกัปตันเล่นลูกซองดิเฮ้ย
อุ้ยดูมันแบบทำไมดูลื่นขึ้นวะเล่นลูกสองกันเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยหัวแตกง่ายด้วย
ยังไม่ทันได้เห็นตัวอะไรก็ตายซะแหละ ไปดีไปดีไปแก้มือเดี๋ยวพี่จะเป็นผู้ชมที่ดีเอง
โอเคพี่ชายสักพักปืนกดมาป๊าบ
ไม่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 เอาปืนกลมึงกู stream จอยมึงดูอยู่กูไม่ซื้อปืนกลมึงดูจอกูก็ได้กูไม่เหลี่ยมเตอหรอก
อะไร อุ้ยชุดโคตรเท่อะมองข้างหลังแบบมันเรืองแสงด้วยมันมันแบบมีแบบ
เออระยิบระยับอ่ะไอ้เหี้ยมันงานวัดเลย
ใช่ระยะแล้วที่กางเกงอะฮะ
<laughs> ไม่ใช่กูกับตันเอออะโอ้ต้องให้พี่ได้เล่นงานอ่ะเนาะเข้าใจแล้วอยากให้พี่แบบได้โชว์ฉาย
เออ
อยู่ไหนวะ กูเหลี่ยมไม่กูอะไรเขาเรียกว่าอะไรทักษะพี่วิสู้เองหรอกไอ้น้อง แต่ความแม่นอะมาคือว่ะไอ้นี่เก่งแต่ตั้งไอ้วอลทำอะไรไม่เป็นหรอกเนี่ย
เออว่ะ
เก่งตั้งไอ้วอลเก่งตั้งไอ้วอลตัวนี้เก่งตั้งไอ้วอลทำอะไรไม่เป็น
อา ได
เก่งแต่ตั้ง้ไอ้วอลเก่งแต่ตั้งไอ้วอล้เก่งตั้งไอ้วอล
ได้ ได ได้
คนนู้นเก่งแต่ไอวอลคนนี้เก่งยืนหลบนะ
เก่งแต่ตั้งไอ้วอลดิกูวิ่งหนีอย่างเดียวว่ะมึงมาดิมึงเอากูวะล่ะ
อันนี้นะแชมป์ระดับโลกนะเว้ยวิ่งหนีเนี่ย
เออแจมจุกอ่ะ
แชมป์โลกแชมป์โลกเลยอะ
เก่งตั้งไอ้วอลเราอ่ะเก่งตั้งเก่งตั้งไอ้วอล
ตุ่มโอ้ยอุ้ยอ่ะอ้าว เราอ่อนให้ก่อนเราอ่อนให้ก่อนเดี๋ยว
อ่าทำศพ
อ่า
สวะ
สันมา
นรก
โลกัน
โลกันนะมึงอะบอกเบิร์ดมึงไหลให้มันยาวๆดีไอ้เหี้ย
มันไหลไม่ได้
อะไรก็ได
ผมก็บอก
้สวะหมาเป็ดโง่ควายเหี้ยอะไรเงี้ย
ผมคนดีเกินพี่
จูกล่องกันอะมาด้านล่างมาด้านล่างมาด้านล่าง
เดี๋ยว ทางทางถนัดเลยอะ
มา เออเฟิร์สเฟิร์สมึงนับดิ
สามสองหนึ่งไปเทพจุกนะครับ
มาทำไม ไอ้เหี้ยนี่มันกระโดดเป็นจิงโจ้เลยกูกลัวมัน
มัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอู้หู
เฮ้ยมันใช้ skill
ใจเย็นพี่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 ใจเย็นก่อนพันเลือกก่อน
พันยาก่อนพันยาก่อนโอเคพันยาพันยาพันยากับตันพันยาพันยา โอ้ห้ามไอวอเฮ้ยมึงพันยาดิ
อย่าแป๊บ อย่า
อะ
โอ้โฮ ตัวเต๊อะเลย
อะไรอัดตัวก็มีหัวใจไม่ใช่เหรอมึงบอกเองอ่ะเอออัดตัวก็มีหัวใจไม่ใช่เหรอมึงบอกเองอ่ะ
เอออัดตัวก็มีหัวใจคนใหญ่ก็ทักมัน พี่ไอ้เฟิร์สเฉิดฉายมาตาเนี้ยไปไปไปถนนไปถนน
ใช้ซองเลยละกันไอ้อย่าฮาคินะเว้ยลูกซองนะเว้ยเฮ้ย มาพี่เลดี้นาแล้วน้องชายอุ้ยมันจะมันเข้า
เอามามัน
เฮ้ยใคร
หลังว่ะ
โอเคโอเคไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงหยอกหยอกกันหยอกกัน
ยิงวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่ยังเหลี่ยมเต๊อะไม่พออีกเหรอวะ
ลองเล่นลองเล่นโอ้โหหยอกนิดเดียวเองให้เหลี่ยมเตออะไรวะพี่ให้มันลูกซองเอาลูกซองไปดิเฟิร์สเอามาดิ
อะ
เฟิร์สกัปตันพี่ขอโทษกัปตันไอ้เหี้ยกูดูเฟิร์สกูยิงเล่นไม่เข้าหัวเฉยดูดิ
หาตัวมีหัวใจ
เฮ้ยมันอัดตัวแล้ววายกับไอ้เฟิร์สเอาวันนี้
หาตัวก็มีหัวใจไงหาตัวก็มีหัวใจไง
เฟิร์สก่อนไอ้เฟิร์สก่อน เฟิร์สก่อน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 
เฟิร์สก่อนอีกเลี้ยวเลยพี่ โอ้โหเฟิร์สก่อนอีกเลี้ยวเลย
หาตัวก็มีหัวใจไงหาตัวก็มีหัวใจ
เฟิร์สลงไปก่อนดิเฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยนี่ขี้โกง
เอา ประจันหน้าดิ
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคา
คุณเป็นล้านน่ะชอบพี่มอดน่ะ
โอ้โห ดิไล่เป็นล้าน มันอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยมันอยู่กับผมเนี่ย
เอาไปดิเอาไปดิเฟิร์สเอาไปดิ
มันจัดตัวผมอะพี่เดี๋ยวเนี่ยมันจะเหลี่ยมผมผมเชื่อ
เฮ้ย
โทษโทษโทษคุณนึกว่าบอกคุณนึกว่าบอกเฟิร์สไอ้เหี้ย
<laughs> เออสังงั้นไป
กับตัน น้องพี่เอ็มไปโดนทำอะไรตรงนั้นลุกขึ้นมายาฮู แล้วใครได้ เอ็ม วี พี วะเนี่ยกูหรือมึงวะเนี่ยแม่งตึกเราเหมือนกันอีกเฮ้ย
<laughs> จุดเหมือนกันนี้
เมื่อกี้หัวนะครับไม่ใช่หัวนะครับตัวที อะไรไม่ได้ไม่ให้แก้แค้นหรอกพออะไรดีกว่าไปดีกว่า อย่าลืมไปซื้อกันนะครับผมลูกซองตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับผมธันวาคมนี้แล้วก็ชุดใหม่ผมตั้งแต่วันที่สิบสองคือวันนี้จนถึงวันที่สิบเก้า เจ็ดวันเท่านั้นชุดโคตรเท่ใช่ไหมเฟิร์สกระเป๋าโคตรเท่เลย
ใช่ใช่มันเท่มากเลยแบบมันเป็นตู้เซฟอะ
เออเป็นตู้เซฟด้านหลังนะผมเหมือนเหมือนในหนังเลยหนังมันเกี่ยวกับปล้นธนาคารนะครับผมแล้วก็เล่นครบสิบตารับไปเลยเขาเรียกว่าอะไรนะครับกัปตัน
อ่าเล่นให้ครบสิบตารับอะไรวะ
เอ้า
อ๋อไอ้ loot box ครับ loot box loot box อ่าไม่ใช่
หลุดบล็อกไอ้กล่องศพกล่องศพกองเงินกองทองครับผมฝากฝากกดติดตามช่องน้องผมด้วยสองคนเคส
กล่อง
ชาลันเฟิร์สฮะชาลันเฟิร์สฮะ
เลเซอร์กับ ชาลอนฟิครับผม
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
แล้วเราคลิปนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ในที่ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเออ
ครับผม
เนื่องจากวันนี้ผมนะทุกคนก็ผ่านวันคริสต์มาสมาประมาณสักหนึ่งวันเองนะทุกคนนะก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมแล้วทุกคนนะก็ผมในฐานะประธานบริษัท Shalonfirst Channel นะทุกคนนะก็ได้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะทุกคนนะก็เดี๋ยวไปอวยพรในช่วงปีใหม่นู่นเลยนะทุกคนนะก็คือวันนี้เนี่ยเราอวยพรในฐานะแบบยังไงวันคริสต์มาสก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทุกคนนะก็แบบปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นกลับขึ้นมาร้อยเท่าพันเท่านะทุกคนนะก็และอีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ กดติดตามช่อง Shalonfirst เป็นนานๆนะทุกคนใครที่นกก็ขอให้มีแฟนนะทุกคนนะเออ โดยเฉพาะกัปตันนั่นเองนะทุกคนนะเออขอให้มีแฟนไปๆนะน้องชาย สั้นๆเลยก็คือ Merry Christmas ผมนะทุกคนนะ เออ
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.